เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นนะครับและอย่าเพิ่งดับไฟนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อตูนนะครับ ธณัช เตชะปัญจพรครับ ตอนนี้อายุ 28 นะครับ เป็นช่างสักอยู่ครับผม มีรอยสักรอยแรกตอนประมาณม.3 ครับ แล้วก็จนกระทั่งสักเต็มตัวอะไรเงี้ย ผมชอบสักมากจนกระทั่งสักตัวเองอะครับ เป็นลายโจ๊กเกอร์ครับ รอยสักบนตัวน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 25 ลายครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงครับ ลูกค้าผู้หญิงเข้ามาสัก แล้วก็รู้สึกพอเห็นผมก็เหมือนกลัวด้วยความที่ผมก็สักเต็มตัวอะไรเงี้ยลุคก็แบบค่อนข้างเอ๊ะน่ากลัวนิดนึงตำแหน่งที่จะมาสักอ่ะจะไม่ใช่นอกร่มผ้าครับ มันเป็นตำแหน่งที่สักยากมากเลย มันไม่ใช่ข้างๆอะครับ มันเป็นตรงข้างหน้าตรงที่เขานุ่งผ้าเช็ดตัวครับเขาไม่ยอมปลดออกมา ผมก็เลยบอกว่า ลูกค้าครับไม่ต้องกลัวนะ ผมเป็นผู้หญิงมาก่อน
ฮะ
ถอดได้เลย ไม่ต้องกลัวถอดออกมาเลย นอกจากจะสักแล้วครับผมก็ยัง hobby ก็มีแบบชอบร้องเพลง ชอบเล่นดนตรีครับเรียนอยู่ที่ราชินีบนครับก็เป็นนักร้องนำครับ ตอนนั้นก็ค่อนข้างป๊อปอะนะขณะที่ผมต้องเปลี่ยนเบอร์มือถือ เพราะว่าจะมี รุ่นน้องส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นน้องครับ โทรมาผมชอบดูหนังประเภทช่อง thriller ครับ หรือไม่ก็เป็น horror action crime scene นะครับ หนังที่ดูก็จะเป็นคดีดัง หรือว่าปล้นแบงก์อะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมดูอยู่แล้วแฟนอยากดูด้วยก็คือโอเค คุณมาจอยได้ไม่เป็นไรเราโอเค แต่ว่าถ้าผมดูแล้วแฟนไม่อยากดูผมก็เข้าใจครับ ฝากถึงสาวๆทุกคนนะครับ รอยสักอาจจะติดอยู่ที่ตัว แต่รักคุณชัวร์ๆจะติดอยู่ที่ใจนะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
สรุปคือ นี่เราฟังผิดปะ
เนี่ยถามเขาเอางี้เอาเรื่องความฮอตสมัยมัธยมก่อน
โอเค
คุณบอกว่าคุณเรียนอยู่ที่
ราชินีบนครับ
เฮ้ย
เรียนอยู่ที่ราชินีบนนะฮะ เรามาดูนี่ดูรูปสมัยเรียนแล้วก่อนฮะ
ราชินีบอล
ดูความฮอต
เฮ้ย
คนไหนคือคุณฮะ
ที่มีเข็มขัดพาดอยู่ฮะ
โอ้ยน่ารัก ทำไมแบบคาวาอี้มาก
อันนี้คนไหนฮะ
ที่ใส่เสื้อดำครับ
เสื้อดำฮะโอเค
เฮ้ย เฮ้ยตอนนั้นเรียกว่าแบบแบ๊วแบ๊วคิคุคิคุวะ
อ่ะ รูปต่อไปฮะ
ใช่ครับ นี่ม.ปลายเช่นกัน
อันนี้ม.ปลายฮะ โอ้
เฮ้ยน่ารัก
โอเคโอเคอ่ะมาดู
เฮ้ย
ตอนนี้หล่อจัดเลยตอนนี้หล่อจัดเลยอ่ะไม่แปลกใจเลยที่คุณต้องเปลี่ยนเบอร์เลยนะฮะ
เฮ้ย
รูปต่อไปฮะ
เฮ้ย
อันนี้ปัจจุบันแล้วนะฮะ โอเคเราจะเรียกว่ายังไงดีคุณก็คือ transgender
ใช่ครับผมเป็นผู้ชายข้ามเพศครับ
โอเค หลายคนก็เอ๊ะฟังผิดหรือเปล่าวะ
เออเพราะราชินีบนเอ๊ะเอ๊ะ
ตอนสัก
หญิงล้วนครับ
หญิงล้วน
ใช่ครับ
นั่นก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจอย่างยิ่งเลยเวลาจะสักกับคุณนี่ได้ทุกแง่ทุกง่ามเลย
อ่า
ใช่ครับ
ผมถามอย่างนี้แล้วกันคุณลุกแมนๆแบบเนี้ยตอนที่คุณสักแล้วผู้หญิงเขาก็อายไม่กล้าเปิดอะไรเงี้ยพอคุณบอกว่าหุยไม่ต้องอายน้องพี่เคยเป็นผู้หญิงมาก่อนไม่งงอะฮะ
ก็มีงงครับผมแล้วก็มีไม่เชื่อเลยครับ
ฮะ
ครับ
มีไม่เชื่อด้วยใครจะไปเชื่อฮะ
ใช่
เออถ้าไปบอกมันไม่รู้จริงๆอ่ะตูน
ใช่ครับ
จับไม่ได้เลยเสียงก็
ก็มี
จริงเสียงก็คือ
เออเสียง
เสียง
ใช่อ่ะ
ก็แบบ
รูปลักษณ์เสียงโอ้โหทุกอย่างแม้กระทั่งกลิ่นตะกี้เนี้ย
แม่ได้กลิ่นเขาแล้วเหรอ
แม่ดมตอนผ่านมาเลย
เอาอย่างนี้ผมมาทราบ
อ๋อเหรอ
แต่ผมมาตั้งใจไม่บอกคุณ
เอออันไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยจริงๆก็ยังแบบเออเป็นผู้ชายแบบน่ารักตัวเล็กๆอะไรเงี้ย
อ่ะต้องบอกเลยว่านี่คือผู้ชายข้ามเพศคนแรกที่มาอยู่ในรายการเราเลย
เฮ้ย
คือเราดูไม่รู้เลยอะตอนแรกคือเดินมาเสียงเสยคือปกติก็จะเป็นคนที่แบบพอมองเราจะมีแบบกลิ่นนิดๆป่ะว่าแบบเอ๊ะคนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายแต่นี่คือมองคือไม่รู้เลยอะ
ฮะ
คือถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเขาดูเหมือนแบดบอยแต่เวลาเขาพูดหรือเขาว่าให้ความจริงใจเนี่ยเขาดูเป็น
เนี่ย
cool มากแบบว่า cool man มากคือแบบ
สุขุมเนาะเขาดู
มันใช่เลยอ่ะ
คุณรู้ว่าคุณเป็นอย่างที่คุณเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ถ้าเท่าที่จำความได้เลยก็อนุบาล2ครับผม
เฮ้ย อนุบาลสองเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเราชอบอะเราชอบที่ได้แกล้งเขาเราชอบเวลาเราแกล้งแล้วเขาชอบแบบมาไล่ตีเราอะไรเงี้ยใช่ครับ
อื ม
ขึ้นประถมมา
ค่ะ
ยิ่งชัดเจนขึ้นคือโรงเรียนผมมันจะมีผู้ชายจนถึงป.6 ครับ
ครับ
และตั้งแต่ม.1 เป็นต้นไปอะครับก็คือจะ มีแต่ผู้หญิงล้วน
ครับ
ช่วงนั้นผมก็ยังมีเพื่อนผู้ชายอยู่แล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับผม มันก็มีการเปรียบเทียบกันครับว่า ผมต้องแต่งตัวแบบนี้ส่วนเพื่อนผู้ชายต้องแต่งอีกแบบหนึ่ง แต่ในใจตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าเราไม่อยากใส่กระโปรงครับเราอยากใส่กางเกงอะไรเงี้ยครับเราไม่อยากถักเปียผมยาวอะไรเงี้ยครับรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ
ครับ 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 ครับ
ครับผม
ครอบครัว support คุณไหมครับ
support ครับไม่มีปัญหาครับผม
ครับ โอ้เยี่ยมเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกดีมากโอเค
น่ารักมาก
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายมันเริ่มยังไงครับ
ในการกระบวนการ transgender ครับก็
ครับ
จะมี จริงๆมันสามารถยืดหยุ่นได้ครับ
ครับ
ก็คือสมมุติว่า จะมีอาจจะใช้คำว่าทอม
ครับ
ถ้าไม่อยากแค่แบบว่าข้างไม่อยากแบบมีหน้าอกอะไรเงี้ยสามารถจะตัดออกได้อย่างเดียว
ครับ
ไม่จำเป็นต้อง take ฮอร์โมนไม่จำเป็นต้องทำ
ครับ
ขั้นอื่น
ครับ
ใช่ครับส่วนของผมเนี่ยผมก็ ตัดหน้าอกออกไปแล้ว
ตัดตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
น่าจะประมาณ7ปีที่แล้วครับ
ครับ
โอ้ 7 ปี
ใช่ครับแล้วก็ ตัดเสร็จก็ take ฮอร์โมนครับ
ครับ
พอ take เสร็จประมาณสัก2-3ปีครับผมก็
อืม
ครับ
พบกับคุณหมออีกทีหนึ่งคุยเรื่องการ ตัดมดลูกและรังไข่
ครับ
นะครับก็เราก็ตัดไปแล้วก็ส่วนใหญ่จะต้องผ่านจิตแพทย์
ครับ
2ท่าน2ท่าน2 ท่านทุกขั้นตอนหมดเลยครับ
ครับ เพื่อให้คำปรึกษาเพื่อแบบว่า consult ทางด้านจิตใจด้วย
ค่ะ ว่าชัวร์จริง
อ่า
ใช่ครับ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ในข้อมูลบอกว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ตูนเสียดายเหมือนกันคือตูน
คือ
เหรอ
เป็นนักร้องแล้วก็เสียงเขาก็เปลี่ยนไป นั่นเป็นเรื่องที่เสียดายเสียงตัวเอง
อ๋อ เพราะตอนเมื่อกี้ตอนมปลายคุณเป็นนักร้องที่โรงเรียนถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ
แล้วคุณยึดเป็นอาชีพมันหรือว่าคุณชอบร้องเพลง
ผมชอบร้องเพลงครับ
แล้วพอคุณเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเสียงคุณเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ร้องไม่ได้เหมือนเดิม
อ๋อคือเสียงนี่ไม่ได้ทำคือเกิดจากการที่ เราทำอันนี้แล้วเสียงก็เปลี่ยนไปเองเหรอ
เทคฮอร์โมน ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ
อ๋อไอ้ที่บอกว่าเสียงแตกหนุ่มคือแค่วันหนึ่งฮอร์โมนเราเปลี่ยนไปแล้วเสียงมันก็แตกไปเองจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือความรู้ใหม่คิดว่าเขาทำเสียง
เสียงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเสียงคุณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอคุณ
เหมือนที่ผู้ชายอ่ะผู้ชายต้องทำกล่องเสียง
ใช่ครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงเสียงก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับผม
มันต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วไอ้ความสามารถในการร้องเพลงอะไรของคุณก็ยังอยู่ไหมฮะ
ต้องบอกว่ายังอยู่ครับนะแต่ว่ามันไม่ได้ร้องได้เหมือนเดิมอะครับ
ครับ
ใช่ครับมัน
เอาอย่างนี้แล้วกันผมว่าเขาเป็นนักร้องนะฮะ
อือหือ
อืม
วันนี้เขาก็มีเสียงที่ต่างออกไปแต่เราต้องได้ฟัง
ครับ
ความสามารถของผู้ชายคนนี้ซะหน่อยปรบมือกดดันนะปรบมือกดดัน
ในวันนี้ ฉันเข้าใจดี สิ่งที่เรานั้นเคยมีมันไม่เหลืออยู่ จนวันนี้ เหลือเพียงตัวฉันกับความทรงจำ ที่มันคอยย้ำให้จำแต่ภาพเธอ ถึงแม้เธอทำร้ายกันเท่าไหร่ ถึงแม้ใจเธอนั้นเปลี่ยนไปจากวันวาน ถึงแม้เธอเลือกจะจากไป ทิ้งไว้เพียงแค่ความปวดร้าว แต่หัวใจไม่ลืมเธอสักที ยังอยู่ตรงนี้ เธอคนดีของฉันยังไม่ไกลห่าง จากฉันไป ยังอยู่เสมอ ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจ รู้ต้องลบเธอออกจากใจ ทำเท่าไรยังจมกับภาพวันวาน ขอบคุณครับ
เย้
เฮ้ยเสียงดีมีเสน่ห์
ก็ยังเพราะอยู่เลย
เพราะนี่เป็น
ขอบคุณมากครับ
เพราะ
เพลงที่เพราะมาก
โอ้
ข้อมูลบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ตูนแต่งเองเมื่อ4 ปีที่แล้ว
ใช่ครับผม
เกิดจากแรงบันดาลใจอกหักว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
อกหักแล้วมักได้งานอาร์ตตลอดมันยังไงครับตูนเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นช่วงเวลาที่เลิกกับแฟนเก่าคนหนึ่งไป
ครับ
ผมก็ รู้สึกว่า จริงๆมันมีหลายเพลงที่แต่งให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเพลงนี้
ครับ
ผมใช้เวลาประมาณแค่ไม่ถึงวันครับ
ครับ
แต่งได้แล้วก็
คือออกจากความรู้สึกล้วนๆว่าอย่างนั้น
ใช่ครับผม
โอเค ผมชอบเพลงนี้ผมชอบเพลงนี้ นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ และผมย้ำอีกทีว่า เราและทีมงาน Take Me Out Thailand ทุกคนภาคภูมิใจเหลือเกิน
อืม
การที่ตูนให้เกียรติมาอยู่ในรายการของเราเป็นการยืนยันครับ ว่าเราเชื่อว่าความรักนั้นมันหลากหลายรูปแบบ
เห็นด้วย
เกินกว่าที่จะบอกว่าเรามีผู้ชายเรามีผู้หญิงนั่นเป็นความคิดที่โบราณและก็ล้าสมัยมากวันนี้ถ้าเราจะนับเพศกันจริงๆนี่ LGBTQ แล้วต้องมี plus เข้าไปอีกนะฮะโลกเราหลากหลายเหลือเกิน
ถูกค่ะ
และทุกความสัมพันธ์และทุกรูปแบบนั้นสวยงามจริงๆนะฮะเอาละฮะสาวๆส่วนการตัดสินใจก็ยังเป็นของพวกคุณเสมอแหละครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็เชื่อในเรื่องของความเท่าเทียมและเสรีภาพในการจะตามหาใครสักคนที่ใจเราปรารถนานั่นแปลว่าเขาจะมาในรูปแบบใดก็ได้จริงๆชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ว่าไป โอเค ดับไป13คนครับเหลือ3คนนะครับโอเค เราเริ่มจากนมเป็ดกันเลยดีกว่าคุณยังเปิดไฟให้ผู้ชายคนนี้ครับ
หนูรู้สึกสัมผัสได้กับทุกอย่างที่เขาแบบส่งมาให้เรา
ครับ
ทุกครั้งที่ทุกคำพูดที่เขาร้องเพลงมาแล้วหนูจ้องตาเขาอะหนูรู้สึกอบอุ่นมากเลยอะนะ
ครับ
รู้สึกว่า ทุกอย่างมันมีความหมายไปหมดเลยอะในสิ่งที่เขาทำ
คุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกข้างในของเขาเลย
ใช่ค่ะ
โอเค ใบเฟิร์นแล้วฮะคุณเปิดไฟไว้เหมือนกันครับ
ค่ะนะคือตอนแรกจะบอกก่อนว่าคือเฟิร์นไม่รู้ว่าเรียกว่าผู้หญิงได้ไหมคือเฟิร์นไม่ได้เป็นแบบว่าผู้หญิงชอบผู้หญิงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าแบบมันละสายตาไม่ได้เลยแบบมีเสน่ห์มากอะไรเงี้ยแล้วมันก็ลืมว่าแบบเพศอะไรเงี้ยไปเลย
ครับ ครับ
อืมก็เลยทำให้เปิด
คือคุณมีความรู้สึกว่าคุณในความรู้สึกคุณเกินกรอบจะเรียกว่าชายจะเรียกว่าหญิงจะเรียกอะไรคุณเกินกรอบเรื่องเพศไปละ
ใช่
โอเคนั่นเลยเป็นเหตุผลที่คุณเปิดไฟนะฮะโอ้โหตายแล้วมีอีกคนนึงอยู่กับเราทิ้งคุณเปิดไฟไว้เหมือนกันครับ
ค่ะ คือภูมิใจในตัวเขามากๆเลยอะค่ะเป็นแบบ
ครับ
respect เลยค่ะ
ครับ
ที่ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแล้วก็ไม่แคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงอะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
บางทีความเป็นมนุษย์เราไม่ได้ต้องทำสิ่งยิ่งใหญ่เกินไปกว่าการยอมรับในการเป็นตัวเองนี่แหละและสิ่งมันเป็นสิ่งที่คุณ respect คือคุณนับถือเคารพในความเป็นเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เอาละมาถึงตรงนี้ฮะ เรามีสาวโสด3คน
ค่ะ
ที่สัมผัสได้ถึงความเป็นคุณแล้วก็รู้สึกใช้คำว่านับถือเลยใช้คำว่า respect เลยทีเดียวแต่ว่าเรายังต้องรู้จักกับผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับเราไปดูครับ